พร้อมละพร้อมแล้วพร้อมแล้วจีจ้าพร้อมแล้ว
ไปลูกไป
จีจ้าพร้อมแล้ว จีจ้ากี่วิว ถามแม่แน่ถามแม่แน่ ถามไปก่อนเต่าของเต่าอยู่พี่
เอาอยู่พุ่น
เขาพามาวิ่งไอ้เต่า พามาวิ่งเต่าเอาอีจ้าไปละอีจ้าไปละ เต่าอีจ้าไปละอีจ้าไปละ อีจ้าไปละ อีจ้าไปละ วิ่ง
กลับมา
แรงงามๆเต่า ไปละอีจ้าไปละอีจ้าไปละ จ้ามายัง จ้ามายัง จ้ามายังลูกมายัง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 
มันคือสวนเขาตรงเนี้ยจ้ะไป ดมเข้าไป เป็นขี้กากเลยไอเขาหวาน
ตายเบิดสภาพเมื่อยหลาย พ่อพาไปวิ่งฉลองครบ500วิวจีจ้ามึงหูบ่จีจ้ามึงเป็นซุปตาแล้ว หูบ่ โอ้ยเนาะ อ้าวคืนนี้ก็ลาไปก่อนค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ